สวัสดีนะคะนักเรียนสำหรับงานภาษาไทยวันนี้นะคะ ครูให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดมาเลย ซึ่งเมื่อวานเราเรียนเรื่องครอบครัวผาสุกไปแล้วใช่ไหมคะ ระหว่างจอมกับแจ่มใช่ไหมคะ วันนี้ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดตามที่เราเรียนไปเมื่อวาน ให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทย แล้วก็เปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปด ในหนังสือ แบบฝึกหัดครอบครัวผาสุก ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ข้อสองเขาบอกให้นักเรียนเติมคำตอบจากบทดอกสร้อยไก่แจ้ลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อย่างข้อหนึ่งเขาบอกว่า เมื่อถึงเวลาไก่แจ้จะจุดๆเหมือนปลุกให้คนตื่นใช่ไหมคะ ไก่แจ้ก็จะขันใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเติมคำว่าขันลงไปนะคะสำหรับข้อหนึ่ง ต่อไปข้อสาม ข้อสามใหญ่ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าข้อความที่ถูกต้อง และเขียนเครื่องหมายกากบาทก็คือเครื่องหมายผิด หน้าข้อความที่ไม่ถูกต้อง ตามบทดอกสร้อยไก่แจ้นะคะ อ่า ต่อมาข้อที่สี่ใหญ่ ข้อสี่ใหญ่ ไม่ต้องทำนะคะ มาที่ข้อห้าใหญ่เลย จากที่นักเรียนร้องเพลงค่าน้ำนม ใช่ไหมคะ เมื่อวานครูให้ไปร้องเพลงค่าน้ำนม บอกว่าให้นักเรียนเติมคำจากเนื้อความในเพลงค่าน้ำนมลงในช่องว่าง ตัวอย่างข้อที่หนึ่ง สมัยก่อนแม่ให้ลูกนอนในเปล และจะเฝ้ากล่อมลูกให้หลับนอนใช่ไหมคะ นี่คือคำที่เขาเติม ข้ออื่นๆให้นักเรียนทำเองนะคะ ข้อห้าใหญ่มีอยู่ อ่า มีอยู่สามข้อย่อยนะคะ ให้นักเรียนทำแค่นี้ สำหรับวันนี้ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดก็คือ ข้อสองใหญ่ ข้อสามใหญ่ แล้วก็มาที่ข้อห้าใหญ่นะคะ ครูหวังว่านักเรียนคงจะทำกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูฝากงานแค่นี้ สวัสดีค่ะ